เป็นออทิสติกแล้วจะเล่นแบดได้ไงวะ ดูดิ เชือกรองเท้ายังผูกไม่ได้เลย
พวกมึงหยุดล้อพี่กูสักทีได้ปะ ไม่งั้นอย่าหาว่ากูเล่นนอกเกมนะ
กรรมการมันแกล้งครับ ที่พวกมันทำอ่ะไม่มีมารยาทให้ใบเหลืองมันเนี่ย
ศักยะพินิโรธตัดสิทธิ์ที่กระทำผิด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายศักยะพินิโรธชื่อเล่นชื่อพี่ยิมครับ
ไอ้ยิมมันเป็นนักกีฬาไม่ได้หรอก ให้มันเล่นแบดหน้าบ้านกับแกเฉยๆแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปลงแข่งมันหรอก
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าพูดเหมือนลูกตัวเองไม่มีความสามารถสิ
โตเท่าควายแล้วนะลูก
ไม่ตั้มควาย
ถึงยิมมันจะเป็นเด็กพิเศษ แต่มันเล่นแบดเก่งมากนะพี่
พี่ยิมอ่ะแต่กระโดดขึ้นมาแบบลิ้นด้านตบว้าว
ช่วยให้น้องโด่งเขาเก่งขึ้นนะ
น้องโด่งอ่ะ ต้องฝึกพลิกหน้าไม้ให้ได้แล้วนะ เนี่ย อย่างเงี้ย
รู้นะพี่ยิม
ก็รู้แล้วทุกทีอ่ะ นี่ลูกยังช้ากว่าพี่ยิมเขาอยู่เลยนะ ถ้าเกิดว่าเห็นพี่ยิมเสียสมาธิจนขาตาย โด่งต้องคุมเกมในสนามทั้งหมดคนเดียวนะลูก
นี่เป็นอย่างนี้ทุกทีอะ
ป้ารักหนูมากนะลูก
กูอายต้องเล่นกับมึง
แม่บอกให้กลับเข้าไปในสนามเดี๋ยวนี้
เรื่องบังคับโด่งสักทีได้ไหมอ่ะ
ปล่อยให้ไอ้โด่งมันไปหาคู่ใหม่เถอะ
เดี๋ยวก็หายเหนื่อยนะ
แม้ อาจ จะล้มลง แต่ใน วันนี้ยังคงจะฝันและไฟจะข้ามมันไปหา
พี่ยิมอ่ะ อยากเล่นคู่กับน้องโด่งนะ
เธอและฉันจะก้าวไปสู่ฟ้าจะคว้ามาให้ได้แม้มันอาจจะแสนลำบากแค่ไหน เธอและฉันจะข้ามไปสู่ฟ้า ฟ้าที่ไกลแสนไกล ไป ด้วยกัน